สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรานะซึ่งรายการของเราในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมนะครับติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับสวัสดีนะครับทุกท่าน <coughs> สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ <coughs> นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
นะ ก็จะมาตอบให้นะควรเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นเฉพาะในรายการ เข้ามากันได้ครับ แชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว ชีเรน คำถาม กดแชร์กดไลฟ์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน นะแต่นาทีนี้มาก่อนสองคนนะ ดูทีมงานและเราได้ครับถึงความอลังการนะงานสร้าง มีมากมายมหาศาลนะมากันทุกวัน นะกดแชร์ออกไป นะคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะแชร์แล้ว ชื่อเล่นและก็คำถาม นะเข้ามากันได้ครับ แล้ว บอกให้กดแชร์ไง เข้าใจบ้างหรือเปล่า ฮะ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ อืม นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ไม่หนักหนาสาหัสอะไร นะ มา เข้ามากันได้ <coughs> อืม ต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับ ต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับนะ ผมถึงจะตอบนะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเนี่ย นะ ผมไม่นับดูนะครับนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูเป็นธรรมทานด้วยนะคะ และสองนะคะ พิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ อ้อไม่มีอยู่นั่นแหละนะ
ก็ไม่ไม่ตอบครับนะ จนกว่าจะมีผู้แชร์ถูกต้อง
เอ่อแชร์สาธารณะออกไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแชร์ออกไปไม่ได้ตั้งสาธารณะนะคะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเฉพาะเพื่อนอาจจะไม่เห็นนะคะ ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือว่าอะไรอย่างนี้ เออ แต่ว่ามันเป็นในเพจเนาะ นะ
อืม
ถ้าเกิดว่า ไงดีอ่ะ คือถ้าถ้าถ้าแชร์ลงกลุ่มแล้วเขาไม่อนุมัติโพสต์มันก็จะไม่ขึ้นผู้แชร์นะคะ
อืม อ่ะไป
ถ้าแชร์ออกไปไม่สาธารณะนะคะ แชร์ไปเฉพาะเพื่อนเนี่ยอาจจะไม่อาจจะไม่เห็นนะคะ ต้องแชร์สาธารณะนะคะ
อืม
อ่ะกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
แชร์ไปหน้าเฟซแชร์สาธารณะนะคะ ถ้าแชร์ไปในกลุ่มก็ขออนุมัติอนุมัติโพสต์ด้วยนะคะ หรือว่าแชร์ไปที่ อ่ากลุ่มได้โดยอัตโนมัติเลยนะ คือไม่ต้องตั้งโพสต์ก็ได้
อืม
แชร์แล้วนะคะ เมการงานค่ะ
มีปัญหาครับช่วงนี้ครับสามวันนี้ ดูจากห้าไม้เท้าก็รู้
คืออาจจะมีการขัดแย้งกันในเรื่องของการไม่เห็นด้วยหรืออะไรกันแบบ ไม่ยอมรับความคิดเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่
หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า
เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย
อ่าก็อาจจะแปลได้ว่าห้ามไม้เท้านะคะ มีการเอ่อมีปัญหาเรื่องการขัดแย้งกันในที่ทำงานนะคะ จริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ทะเลาะอะนะ แต่ว่าเราเราพูด แบบซอฟต์ๆนะว่าประมาณว่า เอออาจจะแบบ มีปัญหากันหรือว่าขัดแย้งกันอะไรอย่างงี้นะคะ มีใครมาอีกไหม อาท็อปเองเหรอเนี่ย ไม่มีสระแอ ไม่มีสระแอ ไม่มีสระแอ
โดยท่านอาจารย์
แชร์แชร์ เอาข้างล่างทำไมมันเป็นสีเขียวอะ
เออ
สีเขียวนะโอ้ดูตรงสีเขียวอะ
อ่ะ
อืม
เอาเร็ว แชร์แล้วแมม
แชร์แล้วแม่นสุขภาพช่วงนี้มีอะไรน่าห่วงไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ
อืม
แข็งแรงดีนะคะ
แชร์ออกไป คนละเก้าพันเก้าร้อย
อาจารย์ทำไม่ต้องเงยได้ไหมอ่ะเป็นอะไรอ่ะหมายความว่าไงคือยังเงยอย่างนี้คืออะไรมือหมายความว่าไง
อ่ะ อาจารย์โอไงอาจารย์โอ
ไม่ใช่อยากรู้
อาจารย์โอสอนอาจารย์ท็อปว่าต้องเงย
อะไรไม่เคยพูดเลย
โอ้
อะไรมีอะไรบอกมาเร็วๆเงยทำไมทำไมทำไมต้องเงยด้วย
โอ้ เอาเงย
เงยทำไมอ่ะ
ไอไงเออจะไอ นะ เอาเร็ว
โชว์โชว์แผงคออะ
กดแชร์ออกไปสิ
อ่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
คือของคุณแหม่มเนี่ยเป็นไพ่อธิษฐานนะคะไม่รู้อธิษฐานนะแต่รู้สึกว่าไพ่อธิษฐานขึ้นก็สมหวังก็คือว่าอาจจะแข็งแรงอย่างนี้นะคะแปลได้ว่าอย่างนั้นนะคะเพราะเป็นไพ่ดีก็แสดงว่าแข็งแรง
มี มีเมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอดูเวลาอาจารย์โอ
เมื่อยขา เจ็ดนาที
กดแชร์ออกไป ท่านอาจารย์โอ
หืม
ผู้เป็นประธานสูงสุด
อาจารย์อาจารย์เขามีอะไรคะเรียกพร่ำเพรื่อแล้วนะ
เอาอย่าลืมเด้ <laughs> ท่านอาจารย์โอเป็นเจ้าของรายการ
อาจารย์ท็อปด้วยเหมือนกันแหละแหม
นะ
อ้าวทำไมภาพค้างอ๋อ อ้าวคุณขวัญเสกเขาคิดยังไงกับเรา อะไรอ่ะ เขาจะดอนไหมดีหรือเปล่าเขาจะดีไหม
เขา จะดีไหม
เสกเขาคิดยังไงกับเราเขาจะ ได้คำถามเดียวนะคะเขาคิดยังไงกับเราแล้วกันเนาะคุณเสกนะคะ โอ้
เมสตรา ท่านอาจารย์โอตีความได้
เป็นดาบเลยอ่ะ ดาบเลยอ่ะ
คือไม่แสดงออก นิ่งสงบ
เขาเย็นชาค่ะ
เขาไม่รู้เรื่อง นะ
เขาเย็นชา
โดยมีท่านอาจารย์โอ
เขาจะตั้งท่านะว่าไม่สวีทไม่แสดงออกความโรแมนติกอะไรเลย
อืม
ใช่ไหมอาจารย์เขาว่าไงอ่ะ อาจารย์เขามีคอมเมนต์ไหม
เมตตา
เร็วดีตอบดิโอ
ก็บอกแล้วว่าเมตตามหานิยม
้ คิงถือดาบเนี่ยนะ
คือเขาไม่แสดงออก
เขาคิดยังไง โอ้รู้อ่ะ อยากจะให้ท็อปตอบบ้างไง
ทาส
ฮะ
เขาไม่แสดงออก
อืม
นะเขาเขาทื่อมากนะเราอ่ะจะต้องบุกเข้าไปนะเออเข้าใจไหมเออปวดหัว
ทำไมอ่ะ
ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานเนี่ย
โอ้ยปวดอืม
ท่านอาจารย์โอก็ปวดหัวเหมือนกันช่วงนี้นะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไหนดูดิกี่นาทีแล้วอาจารย์โอไปดูดินาฬิกาเร็วเวลาเราเหลือน้อยเนี่ยฮะ
เก้านาทีเก้านาที
เหลืออีกหนึ่งนาทีเสร็จ
อ่าเดี๋ยวประกาศเอาไว้นะคะ ใครใครก็ได้นะคะ คือเราจะบอกว่าเราจะจัดรายการไลฟ์สดเนี่ย ในเพจสหวิทยาโหรานี้เป็นเพจแรกนะคะ ในแต่ละวันนะ มาค่ำๆอย่างเงี้ยค่ะ สหวิทยาโหรา เสร็จแล้วจะไปตอบดวงฟรี คนละหนึ่งคำถามที่เพจ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะไปต่อที่เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ สามารถมาถามได้ทั้งสามเพจเลยนะคะ เรียงกัน อืม
ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดอ่ะมาน้ำ
ไม่เห็นน่ะ
มีโอกาสจะได้ไป
เขาไม่ขึ้นตรงนี้อ่ะ
คอนเสิร์ตที่เจียงแมวไหม
แชร์แล้วนะมีโอกาสจะได้ไปคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่ไหมคะ ถ้ามีมากหรือน้อยค่ะ โอ้โหมีมากหรือน้อยด้วยเหรอ
คือผมดูแค่ว่ามีโอกาสไหมไม่มีโอกาสได้ไป
ไม่มีอะค่ะนะ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับโดยท่านอาจารย์โอ